นายกปูก็อวยพรสงกรานต์ก่อนออกเดินทางมาจากกรุงเทพ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกัน
ข่าวดีไหมคะ
อันนี้อันนี้คือว่าจะหมายถึงว่ากลับมา
ครับ ปีสงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสได้ทำ
อุ๊งอิ๊งนั่งนายกอาปูลุ้นกลับไทย จับตามเมษาหกแปด พบหน้า นักโทษเทวดาภาคสองจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผลการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ด้วยคะแนนเสียง สามร้อยสิบเก้า เสียง มติให้นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็จะมีการนำรายชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าต่อไป ต่อมาค่ะก็ทำให้มีการถูกจับตาอย่างมากว่าจะสามารถที่จะนำพาประเทศให้พ้นวิกฤตเศรษฐกิจขณะนี้ได้หรือไม่ ขณะที่คดีความของผู้เป็นพ่อก็คือนายทักษิณชินวัตรก็ยังไม่สิ้นสุด โดยในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ที่ศาลก็ได้มีการนัดตรวจพยานเวลา เก้า โมง ซึ่งเป็นคดีที่อัยการสูงสุดค่ะได้มีคำสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรในคดีฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งสี่ มูลเหตุค่ะก็มาจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้อีกทั้งค่ะหลายหน่วยงานก็ยังมีการออกมาไล่เบี้ยเรื่องของการตรวจสอบกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณให้มีอภิสิทธิ์ค่ะเหนือผู้ต้องขังรายอื่นๆหรือไม่และอีกประเด็นค่ะที่คนก็เริ่มจับตามองก็คือเมื่ออุ๊งอิ๊งได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการบริหารประเทศมากล้นจะใช้อำนาจที่มีเพื่อช่วยเหลือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรืออาปูน้องสุดที่รักของนายทักษิณผู้เป็นพ่อหรือไม่เพราะหากย้อนไปค่ะช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารที่จังหวัดเชียงใหม่นายทักษิณชินวัตรค่ะได้มีการเดินทางไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเพื่อประกอบพิธีไหว้พระธาตุแล้วก็ทำบุญส่งน้ำเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยช่วงหนึ่งค่ะสื่อก็ได้มีการสัมภาษณ์ถามไปถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าได้มาสงกรานต์ที่เชียงใหม่เช่นนี้คิดถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เพราะปกติในเทศกาลสงกรานต์จะอยู่ด้วยกัน นายทักษิณกล่าวว่านายกปูอวยพรสงกรานต์ก่อนที่ผมจะเดินทางมาเชียงใหม่ ก็เลยบอกเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกัน สงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสมาทำบุญ เมื่อมีการถามย้ำว่าเป็นข่าวดีใช่หรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าไม่ทราบ แต่ตอนที่ตนจะเดินทางกลับก็มีความมุ่งหมายว่าอยากกลับบ้าน อย่างไรก็ไม่รู้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่นางสาวยิ่งลักษณ์อยากกลับอยู่แล้วเมื่อถามว่านางสาวยิ่งลักษณ์มีบ่นว่าเหงาบ้างหรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าก็มีบ้างแหละ ต่างคนต่างก็มีภารกิจเกี่ยวกับบ้านเมือง นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ห่วงบ้านเมืองเช่นเดียวกัน ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่พวกเราเป็นรัฐบาลก็ให้ความเห็น ส่วนจะกลับมาช่องทางไหนนั้นยังไม่ทราบ เอาความตั้งใจก่อน และในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนของตน ของตนเขายัดให้เยอะแต่ของนางสาวยิ่งลักษณ์มีแค่อันเดียว เมื่อถามย้ำว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะกลับมาภายในปีนี้หรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าก็ตั้งใจอย่างนั้น แต่ยังไม่รู้จะอย่างไร เดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อน เมื่อถามว่าจะเป็นเดือนตุลาคมปี หกเจ็ด ใช่หรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าไม่รู้แต่ตั้งใจ เมื่อถามว่าหากกลับมาสองคนกังวลว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่นายทักษิณตอบว่าทุกอย่างมีเหตุผล คุณอยากวิจารณ์ก็วิจารณ์ไป แต่เราต้องมีเหตุผลของเราตอบสังคมส่วนใหญ่ได้ สังคมส่วนน้อยก็มีบ้างเป็นธรรมดา ไม่มีใครพอใจแม้กระทั่งบางคนอยู่บ้านเดียวกันพ่อแม่ลูก บางทีลูกทำอะไรพ่อแม่อาจไม่พอใจ เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่มีข้อยุติร่วมกันทั้งหมดโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นค่ะ ก็มีคดีระบายข้าวแบบ จี ทู จี ในโครงการรับจำนำข้าวเฟสหนึ่ง ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะ ก็ถูกศาลพิพากษาจำคุก ห้า ปี โดยไม่รอลงอาญา และมีการออกหมายจับ ทั้งนี้เรื่องของการพายิ่งลักษณ์กลับไทยนั้น โดยเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เมื่อถูกถามว่ากระบวนการพายิ่งลักษณ์กลับไทยจะคล้ายกับนายทักษิณหรือไม่ เนื่องจากนางสาวยิ่งลักษณ์มีเพียงคดีเดียว นายพิชิตระบุว่ามีโมเดลคล้ายๆกัน ทั้งนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าหลังจากที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั่งนายกรัฐมนตรีจะมีการดำเนินการพายิ่งลักษณ์กลับไทยเลยหรือไม่ และจะเกิดเหตุการณ์เทวดาภาคสองหรือไม่ต้องติดตาม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนี้คอลัมนิสต์ชื่อดังจากไทยโพสต์ป๋าเปลวสีเงิน ก็เคยมีการออกมาเตือนอุ๊งอิ๊งไว้แล้วว่า เมื่ออุ๊งอิ๊งเป็นนายกพันธะทางใจอย่างหนึ่งคือ สงสารอาปู อยากช่วยอาปูให้พ้นโทษ ก็จะทำทุกทางให้อาปูได้เดินทางกลับมาอยู่เมืองไทยเท่ๆเหมือนพ่อ นี่ละจุดตายยิ่งกว่ายกเลิกดิจิตอลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น ที่ชาวบ้านรอคอยกันทั้งเมืองซะอีก ถ้าเกิดเป็นเรื่องเป็นราวจะอ้างเหมือนใครก็ไม่รู้ ที่เขียนข้ออ้างให้เศรษฐาไปอ้างกับศาลรัฐธรรมนูญว่า มีภูมิหลังจากการประกอบธุรกิจ มีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัด ไม่มีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์ หรือรัฐศาสตร์อย่างนั้นไม่ได้เชียวนะ บอกซะก่อน